สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้ก็มาถ่ายภาพถ่ายทอดสดนะครับ กลุ่มจักรยานเสาเซอร์กิตทุ่งสงครับนี่ผมมาจากสุราษฎร์เลยนะครับ มาเพื่อมาถ่าย ทีมจักรยานเสือเฮฮาทุ่งสงและเสาเซอร์กิตทุ่งสงนะครับ ตอนนี้ที่ชมอยู่ก็เป็น ทีมเสาเซอร์กิตทุ่งสงครับวันนี้ก็มีแต่ขาแรงนะครับดูครับแต่ละคนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับความเร็วนี่สี่สิบนะครับสี่สิบ up นะครับ ตอนนี้เราปั่นอยู่เส้นควนเย็นนะครับถนนลาดยางหมดแล้วนะครับ เส้นทางดีครับ ปั่นสบายครับนี่ มีแต่ขาแรงๆนะครับดูนะครับเนี่ย นี่รวมขาแรงนะครับ ขาแรงจะรวมอยู่ในนี้หมดนะครับ วันนี้นะครับนี่มา วันนี้ก็อากาศดีครับมีหมอกเลยลำสุดท้ายนี่น้องพีนะครับดูเด็กสุดนะครับนี่ตัวเล็กสุดนะครับดูครับ ใส่อย่างเดียวมันเกาะติดกลุ่มตลอดเลยนี่น้องพีนะครับ เด็กทุ่งสงนะครับนี่ ดูครับก็ชมกันไปนะครับ วันนี้หมอกนะครับหมอกทะเลหมอกนะครับวันนี้ เราปั่นอยู่เส้นควนเย็นนะครับ ตอนนี้ความเร็วความเร็วก็อยู่ที่สี่สิบนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็แซงกลุ่มจักรยานเสืออาทุ่งสงแล้วนะครับ อันนี้พี่ๆตกตกหล่นอยู่กลุ่มท้ายนะครับ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยเพราะตรงนี้มันจะเนินเยอะนิดนึงนะครับ ดูความเร็วครับ ความเร็วตอนนี้อยู่สี่สิบสามนะครับ ความเร็วตอนนี้นะครับ ปั่นกันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีแต่ขาแรงๆนะครับนะครับ กลุ่มนี้นะครับ แรงอย่างเดียวครับ ใส่กันอย่างเดียว ใส่กันยับอย่างเดียวเขาก็ดูด้านหลังไปก่อนนะครับ เพราะว่า ด้านหน้านี่แทงเอ้ยทางมันจะแคบนะครับ ทางแคบนะครับมันจะทำให้ผมถ่ายทอดสดยากนะครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะครับ ยาวๆไปครับ เส้นทางนี้น่าปั่นมากครับช้าๆนะครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะมาปั่นที่ทุ่งสงได้ครับ เส้นทางควรเย็นนะครับควรเย็นนะครับ เส้นทางนี้ลาดยางหมดแล้วนะครับ แล้วปั่นปลอดภัยด้วยนะครับรถไม่ค่อยมีครับคือรถน้อยมากครับ นะครับ ปั่นขึ้นเขาลงเขาตลอดนะครับ เส้นควรเย็นครับ อากาศดีครับดูนะครับ นี่น้องพีก็เกาะติดกลุ่มตลอดนะครับ ไม่หลุดกลุ่มเลยนะครับน้องพีนี่เด็กเป็นเด็กเด็กเด็กสร้างนะครับของทุ่งสงนะครับนี่ เสาเซอร์กิตทุ่งสงครับอันนี้เป็นกลุ่มเสาเซอร์กิตทุ่งสงนะครับนัดกันที่หน้าสถานีรถไฟทุ่งสงนะครับนี่วันนี้ผมก็มาเจอครับ ตอนนี้ก็ไล่กลุ่มทันแล้วนะกลุ่มไล่กลุ่มจักรยานเสือเฮฮาทันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปรวมครับรวมมัดกันนะครับเนี่ย นะครับนี่มาแล้วครับเนี่ยที่กลุ่มจักรยานเสือเฮฮาทุ่งสงครับลำสุดท้ายนี่ก็มาแล้วนะครับนี่ขาแรงครับขาแรงนะครับแม่เกาะติดกลุ่มเลยครับเกาะติดกลุ่มเลยครับ ยาวไปเลยนะครับยาวไปเลยอันนี้หมาอยู่หน้าหมาอยู่หน้าระวังนะครับระวังครับหมาครับหมาครับนะไปต่อนะครับ นี่ครับดูดูครับ ดูแต่ละคนครับดูให้ดูแต่ละคนก่อนนะครับนี่ สาวทีมเสาเซอร์กิตทุ่งสงครับนี่ว่างๆก็มาปั่นได้นะครับ ทีมเสาเซอร์กิตทุ่งสงก็ยินดีต้อนรับนะครับ นักปั่นทุกท่านมาร่วมปั่นนะครับเนี่ย แล้วก็พบกับผมได้นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะว่างๆผมก็จะมาถ่ายทอดสดให้ชมนะครับนี่ครับให้มาชมขาแรงๆในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ที่ปั่นจักรยานกันอยู่นะครับนี่อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง ปั่นทุกที่ที่มีทางด้วยนะครับ แล้วพบกับผมนะครับ ส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ ใน ปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ